อยู่ประปืนตลอดลูกปืนตลอด นั่งอยู่อย่างนั้นเตรียมพร้อมอยู่อย่างนั้นหมาก็เตรียมพร้อมเหมือนกัน ถ้าลูกไปเห็นเหตุการณ์ลูกจะเข้าใจเองมันไม่เหมือนอยู่ใน โทรศัพท์ที่ลูกดูนะลูกนะ นั่นก็คือข่าวคือภาพเออก็มีอีกส่วนหนึ่งก็สาธุ แต่จะไปเห็นเหตุการณ์จริงไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะลูกนะสุรพระเจ้าเป็นการลูกนั่นน่าสงสารจริงนะลูกนะ ก็ดูคนเยอะที่ลูกนะคนเป็นหมื่นคนเป็นแสนนะ ห้องน้ำห้องส้วม หายกันยังไงลูกนั่น ไอ้ผู้ที่ช่วยก็ช่วยกันก็เท่าที่จะช่วยได้มันก็น้อยนี่ลูกนั่นคนน้อยนิดที่ไปช่วยนะแต่คนที่อพยพเป็นแสนลูกลูกต้องเข้าใจอย่างนี้ คนไปช่วยก็น้อยนิด มีวัดนั่นบ้างวัดนี้บ้างก็ไปช่วย แต่คนรวยกลับเพิกเฉย มีไม่กี่คนก็สาธุ ที่เราเห็นแต่นั้นเจ้าหมอนั่นสู้สู้ตายเลยนะ นี่ไม่ได้ว่าเชียร์เขานะลูกนะเจ้ากันจอมพลังนี่นะ เออกับ เอฟ ซี ของกันจอมพลัง เพราะเราขึ้นไปในตชดก็ยังเห็นนะ ถังน้ำของกันจอมพลัง สิ่งของต่างๆของกันจอมพลังน้ำของกันจอมพลัง กับกลุ่มที่ช่วยกันที่ไปบริจาค อันนี้ก็ว่าได้เห็นว่า กันจอมพลังเขาร้องไห้เขาหลั่งน้ำตาเพราะเสียรปภไปคนหนึ่ง ที่โดนผีบ้ามันยิงตายหรือไงนี่แหละ นั่นเห็นอะไรลูกกันพิจารณานะลูกนะคนชั่วมันก็เต็มโลกเต็มสงสาร อันนี้มันเห็นแก่ตัวตัวมันมันไม่เห็นแก่ส่วนรวมมันไม่เห็นแก่ประเทศชาติบ้านเมืองมันเห็นแก่แต่มันโดยถ่ายเดียวโดยถ่ายเดียว ถ้าเราไม่กล้า เราก็ต้องนั่งถูกพวกนี้ฆ่าทำลายทุกเวลานะลูกนะ เราจะไม่ยกระดับของพวกเราที่เป็นคนดีกล้าอาจหาญบ้าบิ่นเพื่อปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองพระศาสนาสถาบันเลยลูก ลูกจะปล่อยให้พวกคนชั่วทุบหัวลูกเล่นอย่างนั้นเหรอ ในเขตชายแดนลูกลูกจะเห็นหรอก ที่เราไปนั่นน่ะ ค่ายตชดก็ทรุดโทรมพัดลมก็ไม่มีดังที่ลูกเห็นนั่นน่ะ บลักหักพังไปหมด ยิ่งค่ายสองสองสี่นั้นถูกระเบิดพังไปหมดแล้ว และค่ายต่างๆเอ้ามีใครมีอะไรก็ขนมานะลูกนะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะ ไม่สงบง่ายๆนะลูกนะมองดูแล้วลูกนะคงไม่ลงตัวกันง่ายๆหรอก ลูกจะคิดว่าสงบนะ สายทางด้านทหารรายงานมาว่าโอ้ยอย่าคิดว่าสงบหลวงปู่ไม่มีทางหรอกว่า ไม่มีทางแล้ว เราเผลอมันก็ซัดเราวันนั้นแหละ เนี่ยไอ้พวกหน้าด้าน ไม่ใช่นักรบ แต่เป็นหมารอบกัด ถ้าลูกไปการไม่อาจบริหารประเทศไทยเรานี่ถูกสายไอ้ถูกประเทศถูกประเทศอื่นเขาเหยียบย่ำทลายหมดนะลูกนะ ประกาศเขาก็เห็นที่ลูก เราเลือดของพระเจ้าตากสินนะลูกนะ เลือดนักรบนะลูกนะไม่ใช่เลือดนักรบนะ นั่นกองรบที่ลูก ปลุกใจตัวเองที่ลูก ให้เป็นผู้กล้าผู้อาจผู้หาญบ้างที่ลูก แม้เราเป็นพระเราก็ต้องอาศัยประเทศชาติอาศัยสถาบันอยู่นะลูกนะ ดูพระองค์รอจิบที่ท่านอาจหารไหมล่ะพระองค์อาจหารไหมล่ะ ขับเครื่องไปเองเลย เฉลิมพระชนมพรรษา ห้ามงดอย่าให้มี ดูแลประเทศชาติบ้านเมืองนั้นทหารรวมตัวกัน ทหารที่เสียชีวิตพระองค์ดูแล ทหารที่ขาขาด บาดเจ็บพระองค์ดูแล ขาอย่างดีสั่งมาให้ ประชาชนที่ เสียชีวิต ประชาชนที่บาดเจ็บ พระองค์ดูแล ดูเอานะลูกนะ พระเมตตาที่ไม่มีใครเสมอเหมือน พระองค์ก็เป็นนักรบ เห็นไหมล่ะพระองค์ราชินีก็เป็นนักรบพระองค์รอจิบก็เป็นนักรบผู้กล้าผู้อาจผู้หาญ ถ้าใครมายุ่งกับประเทศชาติบ้านเมืองพระองค์ก็สละชีวิตเหมือนกันนั่น เห็นไหมล่ะ หลวงปู่เปิด รับสิ่งของบริจาคจากลูกนะลูกนะ จะเป็นเสื้อผ้า จะเป็นผ้าอนามัย จะเป็นแพมเพิร์สหรืออะไรก็ส่งมาลูกนะ นี่ที่ศูนย์ตรงตรง ส่งมาที่ก็มีบ้านเลขที่อยู่ ไอ้ส่งส่วนบัญชีพ่อก็เปิดไปให้ลูก ไหนจะให้ลูกเขาเขียนไว้ว่าพิเศษว่าบัญชีที่ลูกส่งมานั่น เพื่อทหารกล้าเพื่อชายแดน เพื่อ ดูแล หรือร่วมสมทบทุนอะไรลูกก็บงเล็บไปในนั้น ก็จะให้กลุ่มผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ลูกที่อยู่วัดเขาได้ดูแลปัจจัยของลูกแต่ละบาทแต่ละเบี้ย ลูกไม่ต้องห่วงถ้ามาถึงพ่อหลวงปู่นะลูกนะ สะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่อง เงินทุกบาททุกสตางค์ของลูกก็เหมือนกับการปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองสลึงหนึ่งเบี้ยหนึ่งบาทหนึ่ง เหมือนกับทำให้ประเทศชาติต่ออายุขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเสื้อผ้าก็ตามจริงของก็ตามพี่นาวนะลูกนะ อย่าพากันเห็นแก่ตัวลูกไม่งั้นเราจะไม่มีประเทศชาติอยู่นะลูกนะ ดูพระเจ้าตากสินมหาราชสิ พระองค์เลือดทาแผ่นดิน มีทหารไม่กี่คนตีฝ่าวงล้อมออกมา มือไม้ หาที่อะไรมัดพวกดาบไว้เลย มันก็จะพยาพิชัยดาบหักอย่างนี้นะ มัดไปเลย ไม่ยอมถอยยอมตาย นี่นักรบ เราจึงมีประเทศไทยอยู่ผืนแผ่นดินไทยอยู่ที่มีความสุขที่สุด ไม่มีประเทศไหนที่จะมีความสุขเท่ากับประเทศไทย ไม่มีประเทศไหนในโลกนี้ ที่จะมีพระพุทธศาสนาที่เลิศที่ประเสริฐที่มีพระที่ทรงมรรคทรงผลเหมือนประเทศไทย และประเทศอื่นไม่มีสถาบันราชาพระมหากษัตริย์ไม่มีพระองค์พระมหากษัตริย์ที่ทรงทำแบบนี้ที่กล้าที่อาจที่หาญแบบนี้ ไม่มี ประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่ง ในโลกนี้พูดอย่างนี้เลย ใครจะว่ายังไงหลวงปู่ก็ไม่เข้าไปก้าวก่าย ความคิดของใครของมัน ความคิดของพวกเธอมันเป็นความคิดของพวกเป็ดพวกผีนี่พวกสัตว์เดรัจฉานที่ ไหนล่ะคนรักชาติเขามารวมตัวกันที่ไหนล่ะพระที่รักชาติรักศาสนาสถาบันมารวมตัวกันที่ เห็นแต่เรี่ยไรเพื่อก่อสร้างโน่นก่อสร้างนี่ เรี่ยไรเพื่อเอาไปเทิดทูนหอยทั้งหลาย ก็ดังที่เห็นนั่น มีอะไรที่เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองไหม เพื่อศาสนาไหมเพื่อสถาบันไหม หรือบวชมาทำอะไรดีๆให้กับศาสนาไหม ไม่ต้องพูดถึงประเทศชาติ บวชมายังไม่ได้ทำอะไรดีๆให้กับศาสนาเลย พระเจ้าพระองค์ทรงห้ามห้ามจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทำมคารวะญาติโยมนะลูกมันเป็นบาปพวกเราก็ไม่ยอมอีก อะไรล่ะที่ทำให้ที่ที่ทำให้กับศาสนามีไหมล่ะ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องประเทศชาติบ้านเมืองหรอกลูก นี่ความเลวทำความเลวทรามของพระเรา พี่นาวนะลูกนั่น หลวงปู่ก็จะตายแล้วเนี่ยอายุหกสิบกว่าแล้วลูกนั่น ช่วงที่มีชีวิตอยู่ก็ต้องต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด คนในประเทศชาติคนรักประเทศชาติพระรักประเทศชาติรักศาสนาสถาบัน ก็ดังที่ลูกเห็นนั่น ข่าวข่าวแต่ละวันแต่ละวันพระก็มีแต่เลวๆซ้ำๆทั้งนั้น คนก็เลวๆซ้ำๆทั้งนั้นเราจะไปหาคนดีที่ไหนเลยลูกนั่น ถ้าเราอยากจะหาคนดีเราก็ต้องดีก่อน ถ้าเราอยากแสวงหาพระดีเราก็ต้องดีก่อนดีแบบไหนดีตามธรรมตามวินัย ไม่ใช่ดีแบบตามความคิดของตัวเอง วันนี้